No. Censor.
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
สวัสดีครับพบกับรายการเรื่องลับมากไม่ลับเราไม่คุยกันนะครับวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในภาคเหนือต้องบอกว่าเป็นวิกฤตแล้วนะครับและแม้แต่น้ำเจ้าพระยาในหลายจังหวัดเนี่ยที่อยู่ริมตลิ่งถือว่าโอ้โห ขึ้นมาถึงเรือนชานเข้ามาถึงชั้นหนึ่งของบ้านกันหลายเรือนเลยทีเดียวนะครับทีนี้ถามว่าทำไมถึงหนักขนาดนี้แล้วนี่คือวิกฤตใหญ่ซึ่งไม่รู้ว่ากรุงเทพมหานครจะได้เผชิญเหตุย้อนกลับไปเหมือนเมื่อปีห้าสี่หรือเปล่าแล้วทั้งที่ทุกปีที่ผ่านมาก็ไม่น่าจะท่วมแต่ปีนี้มีแววว่าจะท่วมแม้แต่นนทบุรีนี่ก็อ่วมไปแล้วนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่ช่วยไขความลับกันนะครับ คุณดำรงพิเดชครับอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอยู่ในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คุณดำรงพิเดชครับแหมปัญหาตอนนี้คนรุกป่าหรือป่ารุกคนกันแน่เราถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
คือวันนี้เราต้องมองอย่างนี้สถานการณ์น้ำท่วมอดีตปัจจุบันต่างกัน อดีตเนี่ยน้ำที่ท่วมเนี่ยถึงจะท่วมมาส่วนใหญ่น้ำใสๆเพราะอะไรเพราะป่าอดีตเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์
อืม
ครับ
มีที่ปะทะน้ำน้ำเนี่ยมันไหลจากที่สูงลงที่ล่างมันช้าลงถ้ามีต้นไม้อยู่เนี่ย
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่มีต้นไม้วันใดเนี่ยมันก็จะริ้วริ้วริ้วลงมาเหมือนศีรษะคนเราเส้นผมคิ้วเขาเนี่ย
อืม
แต่วันนี้เนี่ยปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดซึ่งหน้าณขณะนี้ ปัญหาเกิดจากช่วงโควิด
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยพวกกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย เขาลงออกมาทำงานในเมืองข้างล่างกันเกือบทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะฮะและส่งเงินให้ทางครอบครัวใช้
อืม
คราวนี้ช่วงโควิดพวกนี้เขากลับไปบ้าน ไม่มีอะไรดีเท่ากับปลูกข้าวโพดเพราะข้าวโพดไร่เฉลี่ยแล้วเนี่ยได้ประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทหักค่าลงค่าแรงเลยนะ ก็ไม่ต้องไปฉีดยาพ่นอะไรทั้งสิ้นเอาตอกสอกหลุมตอกหลุมไปถาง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 แล้วก็ปัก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 ปลูกสามสี่เดือนได้ตังค์ละ
อืม
ก็ทำกันไปเต็มหมด คราวนี้กรณีเชียงใหม่กับแม่สายเนี่ยมันต่างกัน
ครับ
ถ้าแม่สายเราจะเห็นชัด ว่าเอ๊ะไอ้ท่วมที่ผ่านๆมาเนี่ยมันไม่มีโคลนนะมีก็มี
อืม
เออนี่มันโคลนถล่มเลย
น้อยมาก
เป็น
นะ
นะฮะแต่วันนี้โคลนมันมามากที่คนคาดไม่คิดท่วมกันถึงเป็นชั้นหนึ่งชั้นสอง
แดงเลยฮะโคลนแดงเลย ใช่
อันนี้มันชัดเจนเพราะไอ้น้ำสายเนี่ยมันอยู่ฝั่งพม่าเพียวๆเลยไม่มีฝั่งไทยภูเขามันกั้นดอยช้างมูบกั้นอยู่ และฝั่งไทยเนี่ยเป็นป่าทึบ
อืม
เมื่อก่อนบนช้างมูบเนี่ยผมอยู่สี่สิบปีที่แล้วนะ
ครับ
เป็นไร่ฝิ่นทั้งหมดไปปลูกอะไรไม่ได้เลย
อืม
อืม
กลุ่มชาติพันธุ์ก็ทหารพม่าพรมแดนชาติกรมจุ่มน้อยอยู่กำลังอยู่นู่น ก็ปลูกฝิ่นกันสมเด็จย่ามาประทับปีสามสิบสร้างตำนงตำหนักก็ปลูกป่าเก้าสิบเก้าแปลง เต็มพื้นที่หมดเลย ผู้ว่าจังหวัดทุกจังหวัดต้องเป็นเจ้าภาพแปลงละร้อยไร่กองทัพบกเป็นคนขนกล้าไม้ผมอยู่ในเหตุการณ์
อืม
น้ำตรงนี้เมื่อก่อนมาลงห้วยแม่ปึงเข้าลำน้ำคำ ตอนไปไล่ฝิ่นก็ท่วมอย่างเงี้ยฝายผาม้าก็ท่วมอย่างเงี้ยแต่วันนี้ป่ามันขึ้นเป็นสนสามใบกำลังเสือโคร่งอะไรก็ขึ้นเต็มหมด แทบจะไม่ท่วมแล้ววันนี้น้ำก็ใส
อืม
ชาวบ้านเข้าไปทำกินในพื้นที่ก็ไม่ได้แล้วเพราะเขาจัดทำกินให้ใหม่ปลูกกาแฟมั่งมาขายของหน้าประตำหนักมั่งมีอาชีพทุกคน
ครับ อา อา
ยี่สิบเจ็ดหมู่บ้านเนี่ย เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้า ไร่เนี่ยก็มีบางส่วนยังติดของเดิมปลูกข้าวไร่ปลูกพวกกระพงข้าวโพดอดีตการปลูกข้าวโพดเนี่ยปลูกสำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ชั่วคราว
ครับ
อืม
ไม่ได้เป็นสินค้าเหมือนปัจจุบันนะ ก็ข้ามไปทำฝั่งพม่าฝั่งไทยทำกินไม่ได้ข้ามไปฝั่งพม่า จังหวะพม่าที่สู้รบกันเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มาเกาะอยู่พรมแดน มาเกาะอยู่พรมแดนพวกชนกลุ่มน้อยก็ปลูกในฝั่งพม่าไทยก็เข้าไปปลูกฝั่งพม่า ต่างคนต่างปลูก ทหารพม่าก็ไปเก็บก๊อกคนไทยชาวเขาไทยเข้าไปฝั่งนี้ก็ไปเก็บ ตามจำนวนไร่กันไม่รู้ไปว่ากันไปเมื่อก่อนคนข้างล่างก็ขึ้นไปปลูกสตรอเบอรี่ข้างบนไปเพาะเลี้ยงไหลแล้วมาปลูกที่แม่สายก็ไปเสียค่าก๊อกให้พม่าพม่า
อืม
แล้ววันนี้เหตุการณ์น่ะฝนมันตกแรง พายุอะไรสังงีอะไรมันพาดผ่านจังหวะพอดี
อืม
ประกอบกับพื้นที่เนี่ยเป็นเขาหัวโล้นและปลูกพืชไร่กระพงข้าวโพด
ครับ
พลอยเป็นดินร่วนเต็มหมด
ครับ
แล้วฝนเนี่ยมามากเกิน ก็ประกอบสองอย่างก็หมายตุ้ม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 มาคนแม่สายคิดว่าท่วมแล้วก็ไปท่วมแล้วก็ไปก็คิดอะไรมากแต่อันนี้มีที่อ่ามีดินขี้โคลน
อืม ปรากฏซ้ำสอง
คราวนี้มาเรื่องเชียงใหม่
อืม
เชียงใหม่เนี่ยปางชงปางช้างทั้งหลายเชียงใหม่ ก็เหมือนกันปลูกพืชไร่เหมือนกัน
อืม
แต่เมื่อก่อนเนี่ยเชียงใหม่ป่ามันยังเยอะลุ่มน้ำปิงเปิงไหลมาล้นก็ยังใสน้ำเนิ้มผมอยู่ห้วยน้ำดังแม่ตรงแม่แตงน้ำก็ยังใสหมดบ้านกึดช้างแถวนั้นนะ
อืม ครับ
วันนี้ ก็เป็นพืชไร่หมดเพราะข้าวโพด
อืม
เพราะฝั่งพม่าเองอะไม่มีไปขายด่างกุ้งไปขายมันทะเลก็เข้าตลาดมืดไทยหมด
อืม
ที่เปียงหลวงเพียงเชียงดงเชียงดาวตลาดมืดรับซื้อข้าวโพดทั้งหมดประกอบข้าวโพดต่างประเทศกิโลแปดบาทเก้าบาท
อืม
มาซื้อในพื้นที่ของไทยกิโลสามบาทสี่บาทพ่อค้าผ่านเสผู้มาส่งหกบาทเจ็ดบาท ก็กำไรกันบานหมด วันนี้ การซื้ออาหารสัตว์ไม่ใช่มีโรงเดียวต้องหลายโรง วันนี้รัฐบาลเนี่ยต้องคุมเข้มอันนี้แล้วการปลูกพืชในที่สูงทุกวันนี้โดยเฉพาะชาติพันธุ์เนี่ยคุณจะปลูกอย่างเดิมไม่ได้แล้วนะประกอบกับกฎหมายอุทยานแห่งชาติมาตราสี่ให้ทำกินได้
อืม ครับ
คุณจะต้องปลูกในที่ว่าห่างจากลุ่มน้ำด้านข้างกับด้านล่าง ขอบล่างที่ติดลำน้ำเนี่ยห้าสิบเมตรขึ้นไปเนี่ยคุณจะต้องปล่อยให้ว่างเปล่าให้ต้นไม้มันขึ้น
อืม
เพื่อซับไม่ให้ตะกอนลง
อ่า
และด้านข้างเนี่ยไหลเขามาเนี่ยอีกสามสิบเมตรเนี่ยคุณห้ามเข้าไปปลูกทุกวันเนี่ยคุณปลูกไปแตะลำน้ำลำน้ำลำน้ำหมดเวลาดินมันลงมาก็คลื่นคลื่น
อืม มันก็ลงหมดคือสรุปว่าไอ้สีแดงๆที่เราเห็นเนี่ย ดินโคลนเนี่ย คือมาจากนี่แหละ
เป็น เป็นดินที่ทำกินทั้งนั้น
โอ
อื
เพราะปกติถ้าไม่ทำกินหญ้ามันจะขึ้นขึ้นซึ่งเป็นที่เขาหัวโล้นนะ
ครับครับ
มันก็ยังมีหญ้าปกคลุมมัน ความพังทลายของดินก็ยังเบาลงเพราะมันมีหญ้าปกคลุม
มันมีหญ้าคลุมอยู่เพื่อที่น้ำที่มันชะมามันไม่ได้ชะดิน
ใช่
นะ
เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ทุกวันนี้โดยเฉพาะภาคเหนือ เราดูภาคอีสานเนี่ยไม่ขุ่นมากอย่างนี้หรอก
ครับ
ไม่ค่อยมีทำกินบนที่สูงเป็นพื้นที่ราบมันสำปะหลังข้าวโพดมันก็ท่วมก็พัดพาไปประกอบด้วยแต่ที่สูงวันนี้น่ากลัวที่สุด
อืม ที่ราบ
เพราะฉะนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติถึงว่าต้องตั้งระบบใหม่เพราะเรา control ได้เรามีแปลงทำกินของชาวบ้านในอุทยานเขตป่ามีทำกินหมดของใครอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เราต้องไปบังคับให้ต้องบังคับ ไม่ใช่ให้ไม่ให้เขาทำกินทำกินได้แต่คุณต้องควบคุมพื้นที่ของคุณ
อืม
เพราะคุณไม่เดือดร้อนน้ำท่วมเท่าไรคุณไม่เดือดร้อนข้างล่างเขาเดือดร้อน
แปลว่าณเวลานี้คนรุกป่ามากขึ้นโดยใช้พื้นที่ทำกิน
ป่าไม่มีลุกคน
อืม
คนรุกป่า
มีแต่คนลุกป่าจะมากจะน้อยอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อ่าแค่นั้นแหละ
ทีนี้เรื่องอย่างนี้เราสามารถสรุปได้เลยไหมครับว่าไอ้ปัญหาเขาหัวโล้นเนี่ยคือที่มาของการที่มีน้ำท่วมการที่มีโคลนท่วม มันเกิดจากเขาหัวโล้นไหม
แน่นอนที่สุดหัวโล้นก็ต้องดูด้วยหัวโล้นทำกินกับหัวโล้นปล่อยว่างเปล่า
อ่าแล้วต่างกันยังไงคะสองหัวโล้น
ก็หัวโล้นว่างเปล่ามันมีหญ้าคาขึ้นไงหญ้าคาขึ้นเสร็จก็มีต้นไม้แซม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 ก็จะเป็นไม้ใหญ่ในอนาคตแต่ต้องใช้เวลา
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ไอ้เขาทำกินเนี่ยไม่มีว่างต้นเดียวกูก็ถอนทิ้งหมดอะไรที่มันผิดปกไม่ใช่ข้าวโพดเนี่ยกูถอนทิ้งหมดถอนทิ้งหมด
อืม
ก็เป็นอยู่อย่างนี้สภาพแบบนี้ แล้ววันนี้การอพยพอาจารย์พรมแดนเนี่ยไม่ได้สิ้นสุดลงนะ
อืม
อืม
ยิ่งสู้รบกันอย่างนี้นะมาทำท่าชั่วคราวแล้วไม่ไปเลยเพราะฟัง
ครับ
ก็จนกัน จนมีคนมาเรียกร้องสิทธิให้พวกเขาไม่ใช่เหรอเข้ามากันเยอะเนี่ย
ใช่ คุณดูสัญชาติสัญชาติเนี่ยนะปีสามแสนต่อคนให้อ่ะบอกหมดแล้วหมดแล้วพอปีมาอีกสามแสนพอปีอีกสามวันนี้ไม่จบไปที่เรื่องสัญชาตญาณไปพิสูจน์สายลงสายเลือดพวกนี้เขาเข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยมารับจ้างทำนู่นทำนี่มีครอบครัวเมียคนทงไทยผสมผสานไปตรวจ ดีเอ็น
อ่า
เอ
อ่า
มันจะไปได้อะไรหรอ
อ่าเอาละเมื่อกี้แตะเรื่องชาติพันธุ์น่าสนใจตรงนี้แล้วสาเหตุของน้ำท่วมวิกฤตใหญ่ในภาคเหนือเมื่อกี้คุณดำรงพิเดชก็ย้ำชัดแล้วว่ามาจากเรื่องของเขาหัวโล้นมีสองประเภทด้วยนะแยกตำแยกแยกให้ฟังเมื่อกี้พูดถึงเรื่องชาติพันธุ์น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ครับเรื่องของคนที่บุกรุกเข้ามาหรือคนที่หนีอพยพลี้ภัยมามาพึ่งใบบุญมาขอทรัพยากรธรรมชาติมาทำกินจนหอบเงินหอบทองเข้ามาและคราวนี้แหละเมื่อผืนป่าหลายผืนถูกทำลายไปเพราะการทำการเกษตรนะแต่คราวนี้มันจะมีผลอย่างไรต่อไปแล้วการรับมือ
ใช่
ถ้าน้ำท่วมมันจะมากกว่านี้มันจะมีอะไรมากกว่านี้เขาจะรับมือกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าครับกลับมาไขความลับต่อในช่วงที่สองรายการเรื่องลับมากนะครับเมื่อชาติพันธุ์ต่างๆเข้ามาทำกินในพื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเพราะว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับป่าคราวนี้คิดว่าอยากจะแนะให้รัฐบาลเนี่ยเร่งรัดในการจัดการยังไงกับคนกลุ่มนี้
คืออย่างนี้ ประเทศไทยมันยังควบคุมคนลำบากการเข้าออกของพรมแดนนะระหว่างไทยพม่าโดยประเทศพม่าเนี่ยประเทศเขาไม่สงบ มันยังควบคุมอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นที่จะควบคุมได้คือเนี้ยในฝั่งไทย โดยหัวหน้าหน่วยสนามภาคของกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยอุทยานเขตรักษาพันธุ์ป่าพวกต้นน้ำลำธารในภาคเหนือทั้งหมดเนี่ย มีเจ้าที่อยู่ในนั้นทั้งหมด
อืม
และปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติก็ได้จัดที่ทำกินเป็นแปลงๆอยู่ในแผนที่ทำไว้เรียบร้อยหมดละ ที่ทำกินชาวบ้านมีแผนผังไว้หมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าไปประชุมเรื่องนี้ที่ผมบอกว่าการคุณจะปลูกพืชไร่ปลูกได้แต่คุณต้องกันพื้นที่ไว้
อืม
ไม่ให้ตะกอนดินของคุณไหลลงลำห้วยแบบเดิม แต่ผมเชื่อหลังจากนี้ไปถ้าโควิดมันหมดนะมันก็จะเบาลง การการปลูกพืชไร่นะก็จะมีเฉพาะฝั่งพม่าไอ้ฝั่งไทยเนี่ยก็จะเบายังหวนกลับมาลงทำงานใน
ครับ
เขาจะลงทำงานในเมืองกันมากขึ้น
เมือง
โอ้
แต่ตอนช่วงโควิดเนี่ยเขาถูกออกจากงาน
อืม
เขาก็ขึ้นไปปลูกพืชกันข้างบน
อืม
แล้วก็ไปปลูกนั้นมันก็เป็นการทำลายพื้นที่ป่าทีนี้อยากจะถามว่า ระหว่างคนไทยกับชาติพันธุ์ ใครเป็นคนที่สร้างปัญหาในเรื่องของภูเขาหัวโล้นและการปลูกพืชต่างๆนั้นมากกว่ากัน
ฝั่งไทย ฝั่งพม่าเนี่ยจะแห่ออกมาตอนสู้รบ
อ่า
แต่เข้ามาเข้ามาอยู่ต่อไม่อยู่ต่อแล้ววันนี้ศูนย์อพยพอาจารย์มันไม่อยู่ในศูนย์นะ อยู่ในศูนย์ชินชื่อจริงแต่ออกมาอยู่ในกรุงเทพอยู่อะไรแต่ผู้ชาย
มาทำมาหากินอ่า
อ๋อ ๆ
ผมไปที่ขุนยวมแม่ฮ่องสอนเรื่องสารวินเอาฮอไปบินลงรางน้ำขุนยวมเข้าไปในศูนย์อพยพแถวกอเซโลกาเซเลย
ครับ เป็นไง อา
วันนี้เข้ามาอีกห้าครอบครัวเขาเขียนบอกบอกเอ๊ะ มายังไงมาห้าครอบครัวถามที่ให้เขาแปลให้ฟังบอกเขาก็อพยพมาแบบนี้แต่จริงๆเขาอยากกลับประเทศเขา
อืม
แต่เจ้าที่ศูนย์เนี่ยไม่ให้กลับเพราะมันมีค่าหัวที่
ไม่ให้กลับ
ยูเอ็น
อืม
เขาช่วยไปรายหัว
อา ๆ
เกลือน้ำมันปลาร้าอะไรเนี่ยเป็นรายหัวทั้งที่ไอ้พวกนี้ไม่อยู่ในศูนย์นะไปทำงานที่อื่นแล้วแต่ข้าวจำนวนจำนวนหัวยังอยู่ในศูนย์
อืม อ่า ก็ยังคูณอยู่แหละว่างั้น
ก็ยังคูณกันอยู่อย่างนี้
อ่า
ไม่ให้กลับ
อืม
เนี่ยเป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนปลูกพืชที่มันทำให้เกิดปัญหาเป็นคนไทย
ก็เข้ามาอยู่ฝั่งไทยทั้งนั้นพวกชาวเขาชาติพันธุ์คนข้างล่างอย่า
อ๋อเป็นชาติพันธุ์แต่ทำในประเทศไทยอืม
น้อยมากคนพื้นเมืองจริงๆที่ขึ้นไปบนตรงดอยน้อยมากนอกจากไปมีครอบครัวอยู่ไอ้อยู่
น้อย
อ่าอ่าเพราะ
อา
อ่า
ฉะนั้นเป็นพวกชาติพันธุ์ที่มาอยู่ในเมืองไทยแล้ว
ทางนั้นแหละ
อืม
การถูกจับหลบๆซ่อนๆมาเข้ามาจากพม่าเนี่ยดีที่สุดคือข้าวโพด
อืม
ที่ใช้หาเลี้ยงสัตว์ติดตัวมาถึงเวลาก็ไปค้นค้นค้นเผาปลูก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 
ครับ อืม
อืม
แค่นั้นแหละ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้องออกกฎหมายเพิ่มเติมจำเป็นไหมหรือว่ากฎหมายที่มีอยู่เพียงพอแล้ว
คือกฎหมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกเพิ่มแล้วมันมีกฎหมายอยู่แล้วทำกินเนี่ย ต้องไม่ให้กระทบ ผลต่อลุ่มน้ำลำธารถึงจัดที่ทำกินเนี่ยไม่ใช่คุณไปขุดสระทำร่องทำนี่ทำนู่นในเนินเขาตามไม่ได้เขามีอุทยานเขาควบคุมอยู่แล้วตามความเหมาะสม เพราะฉะนั้นเราก็อ้างเนี่ยจากเกิดอุทกภัยปัญหาข้างล่างอย่างนี้อย่างนี้เราควบคุมได้ก็ลดที่ทำกินคนอาจารย์ประมาณสิบกว่าไร่คุณจะไปทำกินหมดยังไง
อืม
ทำภาพเป็นไร่หมุนเวียนบ้างอะไรต่างๆว่างกันไปชาติ คือมันมากเกินขอบเขตการทำกินปัจจุบันเนี่ยมันต้องปรับปรุงแล้ววันนี้ไอ้ชาวเขาที่มีถนนหนทางเขาไม่ปลูกข้าวไร่กันแล้ว
อืม
เขาซื้อขึ้นมารถถึงที่เลยแล้ววันนี้ทำกินบ้านตัวเองเนี่ยก็ไม่ทำไปทำที่อื่นเอารถปิกอัพไปทำห้ากิโลสิบกิโลไปปลูกข้าวโพด
อืม
ปลูกไม่พอเดี๋ยวนี้จ้างอีก
ครับ
จ้างไอ้กลุ่มที่อพยพเข้ามาใหม่ๆจ้างเป็นลูกมืออีก
อ่ะ
มันมีแต่จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็ มันก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น
อ่า
ก็ก็นี่ไง
ทีนี้ถ้าเกิดฟังตรงนี้แล้วเนี่ยนะเหมือนว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ทำกินนะเพราะเราจัดสรรให้เขาแล้วใช่ไหมครับแต่เวลาเขาปลูกลูกปลาทีไรเขาจะอ้างว่าเขาไม่มีที่ทำกินไอ้คำอ้างอันเนี้ยฟังขึ้นไหม
คือมันพื้นที่มันกว้างใหญ่
อ่า
อุทยานแห่งชาติแต่เป็นล้านไร่ห้าแสนไร่ไปเจาะตรงนู้นหน่อยไร่สองงานสามงานไม่มีใครรู้หรอก
จากข้อมูลเนี่ยนะฮะ เขาหัวโล้นทั้งนั้นเลยที่จังหวัดน่านเนี่ย
อ่า
เนี่ย
นั่นล่ะ
แล้วเนี่ยอย่างข้อมูลถ้าเราดูย้อนหลังไปครับ นี่ทีมงานส่งมาให้นะ ปีห้า ปีหกหกทับหกเจ็ด เชียงใหม่พื้นที่เพาะปลูกข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ ที่เชียงดาวมีปลูกข้าวโพด หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าไร่ ที่แม่แตงปลูกข้าวโพดประมาณ หนึ่งพัน กว่าไร่ แล้วส่วนใหญ่อยู่บนดอยสูงด้วย แบบนี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำทะลักไหลลงมาอย่างเร็วไหมฮะ
ใช่ไง ก็เป็นตัวการสำคัญไงไปปลูกพืชไร่ไง
อ่า อ่า แล้วถ้ามีเรื่องนี้ยังไม่พออีก แล้วมีเรื่องของรีสอร์ทเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
ไอรีสอร์ทเนี่ยมันก็ยังเบา มันอยู่นิ่งกับที่ใช้ที่ไม่มาก
อืม
นะฮะไอตัวรีสอร์ทเนี่ย
อืม
แต่รีสอร์ทจริงๆแล้วเนี่ยมันคนข้างล่างไปลงทุนอ้าวคุณดูที่ม่วนแจ่มดิเอาออกได้ไหมวันนี้
อ๋อ อ่าอ่า ไม่ได้ ไม่ได้
จากที่ชาวเขาอ่ะอย่าบอกเผ่าเลยก็ปลูกกะหล่ำปีปลูกพืชไร่เมืองเมืองหนาววันนี้กูไม่เอาแล้ว
ครับ อ่า
กลางคืนเหมือนเยาวราชเลยไฟโอ้โห
พรึบพรับ พรึบพรับ
เขาอ้างว่าราคาผักมันตกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดปลูกผักมันไม่รวย
อ่า เพราะน้ำท่วมไง
ต้องทำรีสอร์ทถึงจะ
อ่า
อ่า
รวยดูเหมือนว่าตอนนี้ข้อพิพาทเนี่ยเขาอ้างเลยว่าจะมาให้เขาเนี่ยขายผักราคาถูกๆได้ยังไงในเมื่อเขาทำรีสอร์ทได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ฟังขึ้นไหม
มันไม่ได้หรอกเราเข้าใจทุกคนอยากจะมีความสุขมีความเจริญคุณก็ตั้งเป็นสหกรณ์สิ
อยากรวยอ่ะ อ่า
เอาเป็นสักสองสหกรณ์ A กับ B เหมือนภูภูทับเบิกกับเหมือนอาจารย์วันนี้
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีถนนหนทางขึ้นก็เป็นไร่กระหล่ำปีกันเต็มไปหมดใช่ไหมฮะพอผู้ว่าไปตัดถนนขึ้นประเทศไทยที่สูงเนี่ยสวยหมด
อ่า
ที่สูงอ่ะไปต้นดอยไหนสวยหมด
ใช่ แค่เขาค้อก็สวยแล้ว
วันนี้เนี่ยถนนมันถึงดอยเกือบหมดไฟฟ้าเกือบถึงหมดวันนี้ไม่มีไฟฟ้าก็โซล่าเซลล์ได้
ครับ อืมอืม
คนก็พยายามขึ้นไปยนแล้วก็กลับมาไปแล้วกลับมาไปแล้วกลับมา ไอ้ข้างบนก็เอาแล้วว่ากูจะทำรีสอร์ทรีสอร์ทกูจะทำรีสอร์ท
รีสอร์ทเกิดเยอะเลย
ข้างล่างมาลงทุนห้าห้องสิบห้องห้าห้องสิบห้องใช้เงินกูก็เอาที่ไม่ต้องซื้อที่ดินไว้ไปลงทุนหุ้นของกูกูออกตังค์ให้ แล้วก็ไปโฆษณาใน Facebook Facebook โอ้โหไม่ต้องไปโฆษณาทีวี Facebook จองกันล่วงหน้ามากันแล้ว
อืม
ใช่ ใช่ เราเห็นแบบเนี้ย
คือชาวบ้าน ได้ที่ทำกิน
อืม
ที่ทางการจัดการให้ ปลูกพืชปลูกผักไม่ได้เงิน
อืม
มีคนในเมืองกรุงไปลงทุนทำตัวอาคารให้ที่ของเธอเงินลงทุนของฉัน
ของฉัน
เรามาร่วมกันทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นรีสอร์ทแล้วก็โฆษณาในออนไลน์ผลสุดท้ายคนก็ไปเที่ยวกันโอ้โหไม่รู้จะกี่ภูกี่ภูนะมีคนไปเที่ยวเยอะมากแล้วก็มีพอมีข้อพิพาทกับทางการ เขาก็จะอ้างเรื่องเขาจำเป็นจะต้องหารายได้เขาจำเป็นจะต้อง
อืมเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องการท่อง่เที่ยว
ใช มันเป็นอย่างนี้อ่ะงั้นต้องถามแล้ว เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรในเมื่อเถียงกันอยู่อย่างเงี้ย
ก็มันอย่างว่ามันเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่จริงจัง
อืม
คุณรู้ไปภูทับเบิกไปรื้อถอนที่ผิดกฎหมายศาลเขาสั่งแล้ว ชาวบ้านมีเป็นพันคนกูเอาเจ้าหน้าที่ไปยี่สิบสามสิบคนเขาไม่ตีตายคาที่ก็ดีแล้ว
อืม อ่า
คือมันไม่อยากอะเจ้าที่ของรัฐไอ้ผู้มีอำนาจการเมืองก็เป็นห่วงหัวคะแนน
แต่ก็ไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเท่าไหร่พอยุ่งว่าก็เจอต่อ
ก็รัฐมนตรีมาจากการเมืองใช่ไหมล่ะ
ครับ
รัฐมนตรีก็ห่วงคะแนนเสียงเล่า
อืม
อ่า
ไม่กล้าทำอะไรรุนแรงอะ
อืม
จำได้ไหมที่ทับลานผมบอกอะ
ได้ได้ได้มาทวงคืนเนี่ย
ที่ไปโฆษณาโอ้ถ้ากันพื้นที่ออกเขาเลือกผมแน่สองแสนสามคะแนนน่ะ
ครับ อืม
อ่า
นั่นละนั่นละ
อืม
ม่วนแจ่มก็ใช่ใช่ไหมภูทับเบิกก็ใช่
ม่วนแจ่มก็เหมือนกันภูทับเบิกก็เหมือนสไตล์เดียวกันหมดไม่มีถนนหรอก
เอ๊ะอย่างช้างมูบเนี่ยเมื่อกี้ที่ที่ที่คุณณรงค์พิเดชพูดมาอย่างช้างช้างมูบเนี่ยโอเคมันอยู่ติดกับทางพม่าและอยู่อยู่ใกล้เคียงกับพระตำหนักดอยตุงอย่างเนี้ยตรงนั้นมีพื้นที่ทหารเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีป้อมทหารอยู่ด้วยอ่ะมีคุ้มกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเนี้ยทหารเขาเขายังไงเขาไม่ได้ช่วยไปดูแลสอดส่องเลยเหรอเขาดูแต่ชายแดนฝั่งไทยอย่างเดียวกับพม่าอย่างเดียวเหรอ
อ่า ตชด คืออย่างนี้ บนดอยช้างมูบนะคุณต้องมองไปรูปตัววาย
อ่า ครับ
ฝั่งขวาไปเนี่ยบ้านมูเซอร์ผาฮีบ้านอาขาผาหมีเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกป่าเก้าสิบเก้าแปลงผาหมีเนี่ยเต็มพื้นที่หมดละ
อ่า
มีมูเซอร์กับอาขาแต่ฝั่งซ้ายลงไปเนี่ย ฝั่งไทยเนี่ยบ้านลิเซกับบ้านจารอแล้วก็ลึกเข้าไปเป็นมูเซอร์ป่าซางแสนตุดแดน
ครับ
เมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นไร่ฝิ่นช้างมูบบนยอดเขาฝั่งซ้ายเนี่ย
อืม
เข้าไปยุ่งไม่ได้เลยสี่สิบปีที่แล้วนะ
อืม อืม
อ่า
ปัจจุบันเป็นป่าเต็มหมด คราวนี้ฝั่งขวาเนี่ยเมื่อก่อนพม่าสี่สิบปีป่าทึบหมด
อ่าครับ อ
ฝั่งไทยืโล้น
ม
ไอ้ชาวเขาที่ฝั่งไทยทำกินโล้นหมดพม่าเป็นป่าทึบหมดยังไม่มีทหารพม่ามาอยู่ผมเป็นหัวหน้าตัวนั้นตัวตุงตชดขึ้นไปช้างมูบก็ไม่มี
อืม
เพราะมันไกลพม่าเดินทางไม่ไหว
ใช่อย่างผมขึ้นไปล่าสุดยังลำบากเลยนะ
ตอนหลังเรา เรามาตัดถนนเลาะพรมแดนไปลงแม่สายเลาะพรมแดนไปบ้านป่าซางแสนสุดแดน
เออ อ่าใช่
เลาะบ้านลิเชบ้านจารอเนี่ยก็ถนนเนี่ยแบ่งพรมแดน
อืม
ทุกวันเนี่ยฝั่งพม่าโล้นหมด
โอ
ฝั่งเรา
้
ทึบเขียวปิดหมด เนี่ยมันต่างกันอันนี้
คือถ้ามองจากมุมสูงแล้วเราอยู่ที่สูงเราจะเห็นชัดเลยนะ
อ่า เป็นรูปตัววายอ่ะ
ว่าเป็นใช่อย่างที่อย่างคุณดำรงพิเดชเนี่ยได้พูดมาจริง
ก็แปลว่าไอ้ผลกระทบที่ไทยเราเจอเนี่ยมันก็มาจากฝั่งพม่าด้วย
ๆอืม
คนไทยก็เข้าไปทำร่วมกับเขาด้วย
นี่แหละนี่แหละ
นั่นไงคนไทยไปร่วมทำแต่ว่าพื้นที่จริงๆมันเริ่มต้นจากที่
ของพม่า
อ่า
พม่าดินเดินที่เราเจอเนี่ยมันเป็นดินจากทางโน้นน่ะ
อ่า
ตอนตอนหลังเนี่ยทหารพม่าเขามาตั้งกองกำลังอยู่ที่ที่เขาตชดก็ไปตั้งตึงกันไว้คาอยู่ตรงนั้น
อ่า อืม อืม
ไอ้พวกนี้ก็เก็บผลผลประโยชน์กันไปคนไทยของเจ้าหน้าที่ไทยไม่ได้เก็บอะไรเพราะเอาไม่ได้เพราะไอ้พวกนี้เข้าไปฝั่งพม่าไปเลี้ยงสตรอเบอรี่ไปเสียเถื่อน
สรุปแล้วไม่ใช่เรื่องของกฎหมายแต่เป็นเรื่องของผู้รักษากฎหมายมากกว่านะ
ผู้ นี่แหละฮะหลายเรื่องแล้วนะประเด็นนี้ที่เราเจอนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราติดตามเรื่องดีมากกันครู่เดียวพักโฆษณากลับมาเราจะเห็นแล้วนะครับว่าภาคเหนือเนี่ยเรียกว่าอ่วมและจมบาดาลทีนี้น้ำมันก็ทยอยไหลลงมาภาคกลางก็จะเริ่มอ่วมอยุธยาก็เข้าท่วมแล้วนนทบุรีก็เริ่มมาแล้วอีกนิดเดียวจะถึงเข้าสู่ขั้นวิกฤตนะตอนนี้บางจุดอยู่ในขีดเฝ้าระวังและกรุงเทพมหานครล่ะชะตาจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อและรัฐบาลจะรับมือไหวหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ามาไขความลับนี้พร้อมกัน กลับมาช่วงสุดท้ายในเรื่องลับมากครับไขความลับกับคุณดำรงพิเดชต่อเราเห็นแล้วนะครับวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยหลายจังหวัดได้รับผลกระทบไปแล้วและคราวนี้เชียงใหม่เชียงรายเจอแบบนี้น่านเจอแบบนี้มาภาคกลาง มายังไงต่อล่ะครับเนี่ยทั้ง สุโขทัยนครสวรรค์นะเรื่อยลงมา จนถึงอยุธยากลับมาที่กรุงเทพมหานครตอนนี้ก็ปริ่มปริ่มแล้วนี่ยังไม่ได้เจอพายุใดๆเข้ามาอีกเลยนะจะเป็นยังไงต่อไป
คืออย่างนี้เราต้องมองวันนี้น้ำนะเมื่อเช้าผมโทรถามลูกน้องว่าไอ้น้ำในเขื่อนประเทศไทยอะไรยังไงมั่งนะ ปรากฏว่าเขื่อนวันนี้มีเขื่อนสิริกิติ์ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขื่อนภูมิพล หกสิบแปด
อืม
นะฮะ แควน้อยบำรุงแดนก็ประมาณ หกสิบแปด ป่าสักโทรถิตก็ หกสิบสี่ นะฮะวันนี้น้ำที่ไหลมาเข้ากรุงเทพส่วนใหญ่วันนี้เป็นน้ำแม่น้ำยมกับลุ่มน้ำวัง
อืม
อืมอืม
ไอ้เขื่อนใหญ่ๆเนี่ยเขายังรับได้สบายไม่มีปัญหาอะไรหรอกสามใหญ่ๆเนี่ยนะ
อ่า
วันนี้น้ำที่มาเนี่ยลุ่มน้ำยมกับลุ่มน้ำวัง เพราะว่าเหตุการณ์ที่น้ำท่วมต่างๆที่ผ่านมาไอ้เขื่อนแม่น้ำลุ่มน้ำยมไม่มีเขื่อน
ครับ
ที่ทะเลาะกันเรื่องแก่นเสือเต้น
อืมอืม
ที่จะสร้างไม่สร้างทุกวันเนี่ยแต่ลุ่มน้ำยมวันนี้
ใช่ใช่
ลุ่มน้ำวังวันนี้มันเริ่มล้นเขื่อน คราวนี้ถ้าหากไม่มีพายุเข้าในช่วงเนี้ยสิบ สิบ สิบห้าวันเนี่ยนะ
อ่า
ผมใจใจส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะท่วมกรุงเทพหรอก
รอด
เอาอยู่
อ่าอ่าเพราะว่าถ้าหาก เขื่อนสิริกิติ์มาเต็มเขื่อนภูมิพลเต็มอันนี้น่ากลัว
อืม
เหมือนปีห้าสี่มันน่ากลัวมันเยอะ
ตอนตอนห้าสี่ถ้ากลับไปช่วงนี้ตอนนั้นคือปริ่มปริ่มแล้วเขื่อนนะ
ก็ตอนนั้น เขื่อนเจ้าพระยามันสามพันกว่า
ครับ
ตอนนี้มันพันกว่ามันมันสองพันกว่าอ่ายัง
อืม ยังพอจะรับได้
คือพูดง่ายๆว่าเขื่อนของเราตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่ามีหกสิบกว่าหกสิบกว่า
ละ อ่ามันยังไม่
มันก็ยังรับน้ำฝนได้อีกเยอะมากขึ้นอยู่กับว่าจะมีลูกพายุเข้ามาอีกไหมอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มี
อ่า เนี่ยสิบกว่าวันเนี่ยจะมีไหม
ข่าวจากอุตุเลยว่าจะมีพายุลูกถัดไปถ้าเกิดสิบห้าวันไม่มีใช่ไหมคะเราก็กรุงเทพก็รอดแล้วล่ะ
อืมอ้าวแต่การแก้ปัญหาปลายเหตุที่รัฐบาลก็ดูเหมือนจะทุ่มงบประมาณไปเรื่องของการสร้างเขื่อนแนวป้องกันน้ำท่วมคิดว่าโอ้ตัวเลขงบประมาณก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะจะเสียเปล่าหรือเปล่าฮะ
คืออย่างนี้เรื่องเขื่อนเนี่ยผมผมความคิดของผมนะ ผมเป็นกลางๆเอาหรือไม่เอาต้องดูเหตุผลหนึ่ง
ครับ
คุณสร้างเขื่อนเนี่ยต้องบอกก่อนวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
อืม
อืม
การเกษตรไฟฟ้าป้องกันอุทกภัย ต้องแยกอันเนี้ยเขื่อนที่จะสร้างเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนปริมาณแต่คุณจะสร้างแม่น้ำยมเนี่ยเกิดเต้นเนี่ยลุ่มน้ำยมเนี่ยแต่ละปีน้ำเนี่ยมันไหลมากสูงสุดเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่
อืม
น้ำเนี่ยที่ที่จะกันเนี่ยคุณบอกคุณสร้างแก่งเสือเต้นเนี่ยบรรจุได้ พันเจ็ดร้อยล้านลูกบาศก์เมตรแต่ผมถามมูลที่สื่อเขาบอกว่า สี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรเอ๊ะคุณสร้างไปเอาไม่อยู่อย่างนี้ก็ท่วมอยู่ดีเขื่อนก็เต็มข้างล่างก็ท่วมถ้าคุณจะสร้างคุณต้องสร้างให้ห้าพัน ห้าพันล้านลูกบาศก์เมตรเลย
คือกักให้อยู่ให้หมดให้ได้
ให้อยู่หมดแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณมาสร้างบ้านนา อะไรนะส้มเปื่อยอะไรนะเวียงเป้าสองหมู่บ้านเนี่ยเป็นเขื่อนขนาดเล็ก ถ้าเขื่อนขนาดเล็กคุณเอาไม่อยู่มันก็ไม่มีประโยชน์ไปสร้างไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ก็เสียเงินสร้างแต่ไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้
อ่า ใช่
อาจจะเป็นประโยชน์ทางด้านการเกษตรมั้ง
ไอ้เกษตรแต่ไม่จำเป็นหรอกวันนี้เราคำนึงเรื่องอุทกภัยที่มันเสียหายที่มาจังหวัดสุโขทัยจังหวัดแพร่จังหวัด จังหวัดพะเยาที่ไหลลงมาสุโขทัยเฉพาะสุโขทัยนั่นหนัก
ครับ
สุโขทัยเนี่ยยม
อ่า
แล้วก็ลำปางก็คือวัง
ว่าง
ใช่มันท่วมทุกปีไงแล้วมันไม่ท่วมมันท่วมเสียหายทั้งชีวิตคนทั้งทรัพย์สินพืชผลผู้ไร่ อย่างเงี้ยเราสร้างเขื่อนยอมเสียป่าเพื่อให้น้ำไปอยู่
อืม
ไม่ใช่ให้คนไปอยู่ไม่ใช่เศรษฐีที่สร้างรีสอร์ทไม่ใช่
ครับ
เราต้องคำนึงอย่างนี้อย่างนี้ทำถ้าคุณสร้างแล้วคุณว่าไม่ท่วมนะ เอาอยู่นะ ได้เพราะว่าลุ่มน้ำยมวันนี้สภาพอุทยานแห่งชาตินะมันก็มีไม้สักตรงใจกลางไอ้ชาวบ้านยังลักตัดผมถามหัวหน้าอุทยานมันยังลักตัดกันอยู่อย่างเงี้ย และสัตว์ป่าเนี่ยสัตว์ใหญ่ไม่มีแล้วมีแต่พวกนกยุงพวกอะไรเล็กๆน้อยๆเพราะชาวบ้านมันก็ไปล่ากันอยู่แล้ว
อืม
กระทิงก็ถึงไม่มีแล้ว
แล้วต้นไม้ก็สามารถล้อมออกไปได้
ต้นไม้เนี่ยอาจารย์มันก็ยังไปลักตัดเดี๋ยวนี้อุปกรณ์การตัดเนี่ยมันก็เอาไอ้ไอ้หญ้าคอมอกโซนเนี่ยไปเจาะรูเจาะรูให้ยืนต้นตายยืนต้นตายยืน
อ๋อเหรอ
อ๋อใช้วิธีอย่างนั้นเลย
โอ้โหวิธีการ
เดี๋ยวนี้การโค่นป่าเมื่อก่อนเราเห็นว่าชาวเขาทบไม้ไปโค่นโค่นโค่น
ง่ายเนาะ อาๆ
โอ้กว่าจะใช้เวลาอ่า
แล้วเผาลง เดี๋ยวนี้เขาไปเจาะรูหน่อยเดียวยาฆ่าหญ้าคอมอกโซนไปหยอดหยอดหยอดยืนต้นตายกระหล่ำปีก็ปลูกใต้ร่มไม้ได้เพราะไม่มีร่มแล้วมียืนต้นตายยืนต้นตายที่ตาก
โอ
เป็นแบบ
้
อืม
นี้หมดอะ
โอ้
แสดงว่าคนที่เขาเป็นผู้ร้ายในเรื่องการที่ก่อปัญหาเนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์เหลือเกินนะในการที่จะทำยังไงให้เขาสามารถได้ไม้ที่เขาต้องการ
วันนี้อาจารย์คนเดียวเนี่ยครอบครัวผัวเมียปลูกข้าวโพดเนี่ยไร่เดียวก็ตายแล้วนะเอาหญ้าไม่ไหวแล้วนะ
อืม
วันนี้เขาใช้ยาฆ่าหญ้าของนกโซนเนี่ย ลำน้ำที่ลงปิงวังยมน่านวันนี้ไม่มีใครเคยสำรวจลุ่มน้ำเจ้าพระยา เหนือเขื่อนภูมิพลหรือเหนือเขื่อนสิริกิติ์เลยว่า วันนี้น้ำทั้งหลายเนี่ยมันมีสารเคมีมาถึงกรุงเทพเนี่ยถึงเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยถึงกรุงเทพเนี่ยสารเคมีพวกนี้มันมีปริมาณเท่าไหร่ไม่มีใครเคยพูดเลย
เออคุณภาพน้ำ
อ่าที่ปลาเปอเราจับกินบริโภคทั้งหลายไอสารเคมีมันฉีดบนต้นน้ำสูงทั้งหลายที่ลงมาเนี่ยไม่มีใครพูด
รอบนี้รุนแรงมากในภาคเหนือทั้งเชียงรายและเชียงใหม่ เราจะถอดบทเรียนอะไรได้บ้างที่จะไม่ให้มันเกิดอีกในปีต่อๆไป
ก็นี่ไงเราเร่งเลยเรารู้ว่าปัญหามาจากการปลูกพืชไร่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พืชไร่ เราก็ต้องประสานบริษัทรับซื้อพืชผล คุณไปอ้างบอกว่าคุณซื้อสิ่งถูกต้องถูกต้องเพราะไอ้ข้าวโพดเนี่ยเวลาปลูกแล้วใส่ถุงแล้วมันไม่รู้แล้วที่ไหนมาไหนอ่ะ กลไกของรัฐเนี่ยก็ต้องควบคุมให้ได้การผลิตซื้อยังไงเจ้าที่ของรัฐจะเป็นรับซื้อผู้เดียวหรืออะไรกลไกก็ว่าไปและกลไกที่สองคือ เราต้องอธิบายการปลูกพืชไร่โดยเจ้าที่หน่วยงานสนามกรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยต้องบังคับแล้วคุณจะไปปลูกชิดลำห้วยลำห้วยลำห้วยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้แล้ว เนี่ยต้องเป็นอย่างเงี้ยสองต่อไปนี้ไฟไหม้ที่ไหนก็แล้วแต่ในป่าอนุรักษ์ทั้งหมดประเทศไทยห้ามเข้าไปทำกินในที่นั้น
อืม ต้องประกาศเด็ดขาดเลยนะ
อ่าแล้วจะช่วยลดการไฟไหม้ป่าด้วยเผาป่าพูดลงผู้ไร่ไฟไหม้เนี่ย ห้ามเข้าไปทำกินในพื้นเด็ดขาด ก็จะหยุดการเผาแต่ยกเว้นที่คุณจะเผาต้องเจ้าที่ของเราดับไฟป่าไปเผาให้คุณเป็นเวลานัดเวลาเหมือนที่โครงการในตุงเขาทำมาตรฐานเนี่ย
แล้วก็ต้องปลูกใหม่มาทดแทน
ไฟไหม้ปั๊บเขารู้อ๋อบ้านนี้เผาเวลาเท่านี้เจ้าที่ดับไฟป่าไปควบคุมการเผาให้เจ้าที่ไปเผา เวลาหน้าไฟเนี่ย สามเดือน กุมภามีนาเมษาเนี่ยคุณต้องมีเจ้าที่ไปประจำหมู่บ้านชาวเขาเขา
ครับ
คอยแนะนำเช้ามาต้องเซ็นชื่อพิมพ์นิโป้เย็นเข้ามาเซ็นชื่อพิมพ์นิโป้
โอ้ขนาดนั้น อ่า
ต้องควบคุมคนใครหมาหลังหลังจากนั้นนะคนนั้นจุดเพราะป่าลึกสามสิบสี่กิโลไม่มีคนข้างล่างเข้าไปหรอกครับ
อืม
กลุ่มหมู่บ้านนะต้องเป็นคนเผาแต่คุณจะหาคนเผาไอ้คนกลับที่หลังสุด
อ่า มีวิธีการ
อืม
อ่านั่นแหละ
เช็คได้ ตรวจสอบได้
อ่ะ
ที่ไดตุงเขาทำแบบนี้
อ่า
ก็แปลว่าจริงๆมันก็มีบทเรียนที่เราถอดออกมาได้แล้วก็สร้างมาตรการในการจะป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตซ้ำซากอย่างที่เราเจอนะคะแต่สำคัญที่ผู้รักษากฎหมายเจ้าหน้าที่ทั้งหลายนั้นจะต้องซื่อสัตย์สุจริตและก็เอาจริงเพราะถ้าเกิดว่ายังคงรับเงินใต้โต๊ะยังคงรับผลประโยชน์แล้วก็หลิ่วตากันอยู่อย่างนี้มันก็คงจะเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นละครับนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะได้ติดตามโปรโมชั่นดีๆกับไฟโซล่าที่นำมาฝากกันครับ
วันนี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มีสองรสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซบค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซบค่ะคัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูน้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะคะข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะสองกระปุกสองรสชาติราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทโทรมาเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ค่าจัดส่งห้าสิบบาทน้ำพริกเฉลิมไทยสองรสชาติรับรองความอร่อยค่ะ